สวัสดีครับพบกับรายการเข้าข้อ
สวัสดีครับ เข้า เอ้ย ทำไมอย่างนั้นล่ะครับผม
<laughs> ขอพูดบ้าง <laughs> สักหนึ่งเทปก็ยังดี
โอ้โห ทำงี้ผมจะเดินยังไงล่ะครับ
<laughs>
ผมจะเดินในเส้นทางนี้ยังไง
ถือว่าวันนี้
ครับผม
เป็นตัวรองบ๊วยอ่าเพราะว่าคุณ Victory I Ambassador อะไรอ่าถ้าอ่านผิดขออภัยเขาบอกว่าว่ารีวิวพวกตัวบ๊วยกับรองบ๊วยเยอะๆนะครับ
Ambassador Ambassador อ่ะ ครับผม ครับ ได้ วันนี้เราก็จัดให้
จัดให้ เพราะคราวที่แล้วเนี่ยเรารีวิวตัวบ๊วยแหละ
ครับ อือฮึ
วันนี้ก็เป็นทีของรองบ๊วยบ้าง
ใช่ฮะ ครับผม เป็น Nike นะ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูนั้น
ครับ
ฝากอีกสักหนึ่งครั้งกดซับไว้ให้ด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อติดตามรายการที่เราทำออกมาเรื่อยๆนะมีหลายรายการนะครับไม่
ครับ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับผม
อืมมีหลายรายการนะ ต้องไปดูในหน้าช่องเอาแล้วกัน
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้นะฮะรองเท้าที่เราจะเอามารีวิวนั่นก็คือ Nike Phantom Vision ทู Academy
Academy ครับผม
อืมหรือว่าเป็นตัวรองบ๊วยนั่นเอง
ครับ
นี่พัมพัมพาม
อ่ะ โอ้โห สีสัน ฉูดฉาดบาดตามาก
อืม นี่ไล่เรียงอย่างนี้ก่อนนะฮะ Nike Phantom เนี่ย
อือฮึ
มีเยอะที่จะเป็นแบบแบ่งรุ่นนะ
อือฮึ
ก็จะมี Nike Phantom Venom
ครับ
Nike Phantom จี ที
ครับ
แล้วก็เป็น Nike Phantom Vision นี่แหละแต่วันนี้เราจะเอามารีวิวก็คือ
อ่าฮะ
Phantom Vision ทู
ครับ
อ่า
อ่า Phantom Vision ทู ก็จะแบ่งเป็นสี่เกรดอีก
อืม
ตั้งแต่ อ่า ท็อป รองท็อป รองบ๊วย แล้วก็บ๊วย
ใช่ครับอ่ะ
ครับ แล้วก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันอีกออกไป
อืม อ่ะ อย่างตัวท็อปเนี่ยเรียกว่า
ครับ
Phantom Vision Elite
Elite ครับผม
รองลงมาก็คือ Phantom Vision Pro
ครับ เป็นตัวรองท็อป
ใช่ อ่ะ รองลงมาอีกก็คือ Phantom Vision
Academy ก็คือตัวนี้นั่นเอง
ใช่ อ่าส่วนตัวบ๊วยเลยก็คือ
ครับผม
Phantom Vision Club
ครับผม
อืม เรามาดูตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ
อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นรองบ๊วยนะ Academy ครับ
อ่า จุดแตกต่างจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ
ผมจะเทียบยังไงดี เพราะว่าแต่ละรุ่นที่เป็นท็อปรองท็อปเนี่ย มันแทบจะไม่เหมือนกัน
อ่า ใช่
อืม มันมีจุดแตกต่างกันด้วยวัสดุใช่
ด้วย วัสดุครับผม
ครับ แต่วันนี้เรามาดูตัวนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยๆทำความเข้าใจกันว่าแต่ละรุ่นมันเป็นยังไง
ครับ อ่ะ ครับผม
ตัวนี้นะครับ รองบ๊วย upper ด้านหน้าเนี่ย
อือฮึ
แบบที่เห็นเลย มันเป็นหนังสังเคราะห์นะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวท็อปก็เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ
อ่าฮะ
ลายตัวรองเนี่ยครับ
อือฮึ
มันจะเหมือนปั๊มบุ๋มลงไป
อ่า บุ๋มลงไปในรองเท้าเนาะ
อ่า
แบบเขาเรียกว่าตัวหนังรองเท้าอ่ะ
อืม
ครับ
ส่วนตัวท็อปเนี่ยฮะท็อปสุดเลยนะ
อือฮึอือฮึ
ลายจะเหมือนเป็นปั๊มนูน
ปั๊มนูนครับ
เออ จะสลับกันเดี๋ยวลงรูปไว้ให้ดู
สลับกัน ครับผม
แต่ตัวตัวท็อปเลยเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะดีกว่า
อ่ะใช่ ด้วยวัสดุแหละ
อ่า แต่เป็นหนังสังเคราะห์ทุกรุ่นเลย
ครับ
อย่างสังเคราะห์เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ฮะ เขาก็ทำลายมาให้เพื่อ
อ่ะฮะ
control
อือฮึ
ส่วนใหญ่ตำแหน่งที่เล่นใช้ไอ้รุ่นเนี้ย
อ่ะฮะ
เราก็จะเห็นก็คือ อ่า มีฟิลิปเป้คูตินโญ่
ครับผมกองกลางครับ
เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็มีเควินเดอะบอยอืม
เควินเดอะบอยอ่า
เห็นไหมครับต้องกองกลาง
กองกลาง
พวกตัวแทง killer pass
สาย control
อะไรอย่างนี้ใช่
ครับผม
อ่า ตามนี้ แล้วก็เนี่ย อ่า เรามาดูข้างเท้าด้านนอกดีกว่า
อ่ะนี่ฮะ
คือมันมันเป็นสังเคราะห์หมดเลย
ครับ
ทั้งตัวเลย
ใช่ทั้งตัว
ลายเหมือนกันหมดเลย
อือฮึ
texture
แต่ผมจะเห็นตรงนี้นะมันเป็นเป็นเป็นผ้านิดนึงว่าผ้าหรือยางสักอย่าง
ใช่ เหมือนผ้ายืด แต่ยืดนิดเดียวเอง
อ่ายืดนิดเดียว
มันไม่ได้ยืดนะฮะ
ก็อารมณ์แบบเหมือนพวก Flyknit นิดหน่อยอ่ะ
ใช่ อ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็น
ประมาณนั้น
Flyknit
ทั้งอ๋อถ้าเป็นตัวท็อปเป็น Flyknit อ๋อ
ใช่ จะยืดเลย จะแบบกระชับกว่านี้
ครับ อือฮึ
อันนี้ก็ตามราคา
อ่ะก็เหมือนเป็นผ้าตะข่ายเนาะเอาเรียกเรียกแบบบ้านๆเลยผ้าตะข่ายอ่ะ
ใช่ใช่ อืม เดี๋ยวเราถ่าย texture ให้ดูว่ามันเป็นยังไง
ครับ อ่ะฮะ
ส่วนตัวท็อปเนี่ย มันมันจะระบายอากาศได้ดี กลับมาดูที่ข้างเท้าด้านนอกก่อน
ครับ
ก็จะมีนี่ครับ เขียนว่าเนี่ย Phantom แล้วก็เป็นอักษรย่อก็คือ
อือฮึ
วี เอส เอ็น ก็คือ Vision นั่นเอง
อ่าครับ
อืม อ่ะ เรามาดูข้างเท้าด้านใน เหมือนกันเด๊ะ แล้วก็จะมีตา Nike เล็กตรงนี้
ครับผม
นี่ แล้วก็มีเขียนว่า Nike Skin นั่นคือชื่อเทคโนโลยีเขา
สกิน ครับผม
ตำแหน่งที่เหมาะใช่ไหมสำหรับตัวนี้นะ ผมมองว่าก็เล่นพวกแนวตัวรุก
ครับ อือฮึ
ริมเส้นอะไรอย่างเงี้ยกระชาก
ใช่ เน้นความปราดเปรียว
ดีกว่า ก็ก็สมควรปราดเปรียวด้วยแล้วแบบที่บอกมันไม่มีเชือกครับ
นะ ตัวนี้ ครับ
ตรงเนี้ยมันจะสัมผัสบอลได้แบบเต็มๆหน่อย
เต็ม อ่า ใช่
มันก็คือสาย control นี่แหละ
ครับผม
เรามาดูที่ส่วนแบบหลังเท้าหน่อย
ครับ
นิดหนึ่ง พอพลิกมาแบบนี้แบบที่บอกก็จะมีเชือกด้านในนะฮะ
อือฮึ
สำหรับใครสวมแล้วยังไม่กระชับเนี่ยมันดึงเชือกตรงนี้
ก็อ่า ด้านใน
ให้มันให้มันแน่นขึ้นไปอีก
กระชับเท้าให้มากขึ้น
อืม แล้วเวลาใส่นี่ตรงนี้ผมชอบตรงนี้เห็นไหมสีส้มๆนี่
อือฮึ อ่ะครับผม
มันเหมือนเป็นรูเห็นไหมมันเป็นห่วง
อ๋อ
มันเอาไว้เวลาดึง
อ่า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 
แล้วเราใส่อ่ะ
โอเค
อ่า เห็นแบบนี้มันหุ้มข้อก็สูงหน่อยนึง
อ่าฮะ
แต่ผมลองใส่แล้วเออใส่ง่าย
อือฮึคนเท้าบานใส่ได้ไหมคู่นี้
ใส่ได้แต่
ไม่แนะนำ
ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าตรงเนี้ยบีบมากๆเลย
นะ ใช่มันจะบีบ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ารูปทรงเท้าใครแบบไหนอีกแหละอืมแต่เท้าบานผมไม่ค่อยแนะนำ
คือ อืมใช่ อืมอาจจะแบบไม่สบายเท้าอ่ะใส่ไปอ่ะครับผม
ใช่ใช่ใช่ อ่ะผมลองใส่ไปแล้ว บีบตรงเนี้ย ตรงนี้เลยโหบีบแบบ
อ่ะฮะ
ปวดเลย
อ่าไม่สบายเท้านั่นเองครับผม
ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าสำหรับคนเท้าเรียวนะ ได้เลย
อ่า
ซื้อตรงไซส์ได้เลยครับ
จริงๆ Nike แบบพวกนี้ก็เหมาะกับเท้าเรียวอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นแบบแนว speed หรือแนว control เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเท้าเรียวจะใส่ได้
อ่ะครับผม
เพราะว่าหนังพอเป็นหนังสังเคราะห์มันมันจะไม่ขยายไปกว่านี้หรอก
อ่าฮะครับ
อืมเท้าบานก็จะลำบากหน่อยนะฮะ เรากลับมาดูที่ชุดพื้นดีกว่า ชุดพื้นชุดนี้น่าสนใจ ตัวท็อปเนี่ยปุ่มตรงเนี้ยที่เป็นกลมเนี่ย
อืม
มัน shape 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 มันจะคล้ายๆตัวปุ่มกลาง
อ่าเป็นเหมือนเป็นก้างปลาสามเหลี่ยมก้างปลา
อืม อืม
ครับ
เดี๋ยวลงรูปมาให้ดู
ครับผม
จะเป็นแบบนั้น แต่ตัวเนี้ยฮะ
อือฮึ
ก็นิยมนะ ตัวรองบ๊วย เพราะว่าปุ่มตรงเนี้ยเป็นกลม
อือฮึอือฮึ
สามารถเล่นหญ้าเทียมได้โอเค
อ่าจริงกำลังจะบอกว่าน่าจะเหมาะกับเล่นหญ้าเทียมอยู่นะปุ่มนี้
ใช่ครับ
จริงๆที่ผมชอบเลยเนี่ย
อืม
ผมชอบพื้นมากเลยนะ
อืม
รุ่นเนี้ยซึ่งถ้าเป็นตัวรองบ๊วยเนี่ยเขาผมว่าเขาให้ชุดพื้นมาค่อนข้างสวยเลย
อืม
แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะใช้งานได้ดี
ได้ดี
ครับสำหรับ
ยัง
คนที่เล่นหญ้าเทียมทั่วไป
อืม
แล้วก็ detail ตรงพื้นเนี่ยดีมากสวยเลย
สวย
ครับ
แล้วก็พื้นตัวท็อปกับตัวรองท็อปเนี่ย
อือฮึ
คล้ายกันเลยครับ พอมาเป็นตัวรองบ๊วยเนี่ยจะเป็นกลมแล้ว
อ่ะครับ
แล้วก็แบบที่บอกเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะ ด้านเนี่ยด้านหน้าเลย
อ่า ก็คือตรงเขาเรียกว่าอะไรนะนิ้วแม่โป้งเท้าอ่ะ
อืม
ครับ
ถ้าสังเกตดีๆจะมีลายเขียนว่า Nike เห็นไหม
อ่าเป็นโลโก้ Nike
แล้วก็เป็นลูกศรแบบวน
ครับผม
นี่แหละ ที่เขาจะสื่อก็คือเห็นไหมฮะ มันมันโค้งเป็นวงกลม
อ่า
เอาไว้สำหรับตรงเนี้ย
เวลาอ่า
จิกปลายเท้าแล้วเคลื่อนตัวแบบหมุนตัวอย่างเงี้ยจะดีกว่าถ้าเล่นหญ้าเทียม
อ่าฮะอ๋อ อ่าฮะ
อ่า แต่หลังเนี่ย จะมีล็อกเป็นใบมีด
อือฮึ
คู่หนึ่ง
ครับผม
เพื่อการวางเท้าแบบหลัก
ครับ
ถูกไหมวางเท้าหลักอย่างเงี้ยมันจะมันจะแน่น
อ่าครับผม
ก็ผมว่าปุ่มเนี้ยมันเป็นปุ่มเหมือนแบบ mix
อ่าฮะปุ่มมิใช่
mix mix ในที่นี้คือ mix shape
อ่าฮะ
คือเขาจะทำให้มันสมดุลแหละ
อืม
อืม มีมีดหน่อยนึง
อ่าก็คือแต่ละแต่ละพื้นที่อาจจะใช้ปุ่มไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ครับผม
ตามประโยชน์ใช้สอยเลยตรงนี้ก็แบบที่บอกก็
ใช่ตามประโยชน์ ครับผม
อาจจะล็อก แต่ตรงนี้ไว้เคลื่อนตัว
ครับ
ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย
อือฮึ
ปุ่มเนี่ยส่วนใหญ่จะเหมาะกับหญ้าจริงซะมากกว่า
อ๋
อืมเพราะเหลี่ยมจะเยอะ
อ อือฮึครับผม
มันจะมันจะยึดเกาะใช้สนามนุ่มอ่ะ
อ่าใช่ครับผม
อันนี้อาจจะลำบากนิดนึงถ้ามาเล่นหญ้าเทียม
อ่าถ้าเป็นตัวท็อปนะพื้นพื้นชุดตัวท็อป
ใช่ใช่ ผมถึงบอกว่ารองบ๊วยตัวเนี้ย เออเหมาะกับสนามบ้านเราจริงๆ
ใช่
อืม
สำหรับคนที่เตะบอลทั่วไปสนามหญ้าเทียมเนี่ยเหมาะเลย
อืม ใช่ครับ
ครับผม
แล้วแบบที่รีวิวไปคลิปที่แล้วก็คือบ๊วยกับรองบ๊วยจริงๆมันไม่ได้ห่วย
อือฮึใช่
มันแค่อยู่ที่ว่าการใช้งาน
จริงใช้งานได้
ให้มันเหมาะสมกับเราที่เราเลือก
ครับผม
จะดีกว่านะครับ
ครับ
ส่วนตัวบ๊วยเนี่ยฮะ เห็นตรงหน้าเท้าตรงเนี้ย
ครับ อ่ะครับ
หลังเท้าเราเนี่ย
ตรงที่เป็นผ้าตะข่ายเนี่ย
อืม จะทึบไปเลย
ก็ทึบไปเลยไม่ใช่เป็นตาข่ายแบบนี้
อ่ะไม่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 มี texture แบบเป็นรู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 ตะข่ายอย่างนี้ไม่มี
อ่า โอเค ก็มันก็จะทึบไปทั้งตัว
ดำเมี่ยมเลย
ครับผม
ก็แบบที่บอกมันก็ตามวัสดุตามราคานะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือแบบนี้ผมสรุปให้อีกทีเลย
อ่ะ ครับ
เท้าบานอาจจะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
แต่ล้วนแล้วแต่ต้องลองแหละ
ครับผม
เหมือนที่เราเคยบอก คุณลองแล้วคุณอาจจะชอบก็ได้
บางบางคนก็เท้าบานแต่อาจจะไม่มาก
อืม
พอที่จะใส่ได้ก็ลองดู
ใช่
ครับ
อยากให้ลอง เพราะว่าผมลองใส่แล้ว โอเค
อ่ะ
สวยอยู่นะฮะ
ใช่ ผมเห็นมาก็ เออ สวยนะ
ก็มีหลายสีด้วย
อ่า
มีขาวดำ
ในในระดับตัวรองบ๊วยเนี่ย ไม่ขี้เหร่เลยสำหรับตัวนี้
ใช่ วันนี้ก็หอมปากหอมคอเช่นเคย
ครับผม
สำหรับท่านไหนเนี่ยที่อยากให้เรามารีวิวนะ
ครับ
ตัวไหนก็ลองบอกกันได้นะครับ
ครับผม
ก็พยายามจะทำให้ทุกท่านนะ
ใช่แล้ววันนี้ก็นั่นแหละฮะ จัดให้ตามคำขอ
อืม
ครับ
อยากแล้วแล้ววันหน้าเดี๋ยวเราก็เอามารีวิวให้ดูเหมือนเดิม
เรื่อยๆ ครับผม
เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะแบบที่บอกผมก็เข้าใจนะว่าลองบ๊วยตัวบ๊วยเนี่ยบางทีหาดูยาก
อ่า ใช่ ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนแหละ
อืม อืม เพราะว่างบแต่ละคนก็แบบที่บอก
ใช่ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันใช่ครับ
ครับผม
ก่อนจะจากกันนะฮะ ก็ขอฝากอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าช่องเราเนี่ยมีหลายรายการ
อ่า ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเด็กกีฬาแบบฟุตบอลเข้าข้อนะฮะ
อ่าฮะ
ท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็จะมีเดี๋ยวมีเกมด้วย
เดี๋ยวมีเกมด้วย
เล่นเกม
อ่า สนุกแน่นอน
อืมอ่า ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะฮะ
ครับ
เข้าข้อของพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ